สวัสดีครับวันนี้ผม Athen นะครับ ทดลองเนาะเกี่ยวกับการปรับค่า CAL หรือว่า Calibrate นะครับ ของตัวไกว่า เอส เอ็กซ์ สี่ร้อย นะครับ ว่าจะมีผลต่อกำลังส่งหรือเปล่า ถ้าเราไม่ปรับค่า Cal เหมือนการวัด วี เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ จะมีผลต่อกำลังส่งหรือเปล่า อ่ะเราไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะปรับ Calibrate ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมใช้เครื่อง ไอคอม แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเครื่องก่อนเลย ขออนุญาตเปิดไฟนะครับสักครู่ อ่า เราใช้ช่อง หกสิบห้า นะ เป็นตัวทดลองเนาะ ขั้นตอนแรกปรับค่า Calibrate นะครับ หมุน volume นะครับ แล้วก็กดคีย์นะครับผมให้ตรงกับค่าที่ระบุไว้นะ เดี๋ยวผมจะลองทำดู กล้องโฟกัสนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ เอ๊ะ สักครู่ อ่ะ ผมปรับผิดขออภัยด้วยครับ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง อุ้ย เกือบเกือบเกือบ อ่ะ เกินไปหน่อยเมื่อกี้ อ่า ใกล้เคียงเนาะ ประมาณนี้ เกินไปนิดนึงครับ ขออภัยด้วยเมื่อกี้ปรับผิดครับ อ่ะ ถ้าเรา calibrate เครื่องกำลังส่งจะเท่าไหร่เนาะ ผมปรับไว้ที่ ยี่สิบ วัตต์นะ อู้ ออกประมาณ เจ็ด วัตต์นะ ทุกคน ทุกคนนะครับ เครื่อง Handy นี่ออกประมาณ เจ็ด วัตต์ ถ้าเราไม่ได้ calibrate ล่ะ อ่ะ เราก็หมุน dial นะครับ อ่ะ ปรับเป็นศูนย์เลยก็ได้ อ่ะ ปรับต่ำสุด แล้วก็กดคีย์รอบหนึ่ง อ่า ก็ยังออกเท่าเดิมนะครับ ก็สรุปได้ว่าค่า อ่า การปรับค่า calibrate หรือค่า CAL เนี่ย ไม่มีผลต่อกำลังส่งเครื่องนะครับ ก็คือ อ่า เครื่องเนี้ยจะสามารถแยกกำลังส่งกับค่า วี เอส ดับเบิลยู อาร์ ได้เนาะ เพราะว่าทำงานคนละส่วนกันครับ เพราะงั้นการปรับค่า cal ก็ไม่มีผลอะไรต่อกำลังส่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ท่านใดสงสัยหรือสอบถาม อยากจะสอบถามก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ผม Athen นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ